Life begin at 40 คุณเคยได้ยินคำกล่าวนี้ไหมคะ ชีวิตเริ่มต้นเมื่ออายุ 40 คุณเคยสงสัยไหมคะว่าความสุขในชีวิตของคนเรามีความสัมพันธ์กับช่วงระยะเวลาหรือว่าในช่วงอายุของเราไหมคะ จริงๆแล้วนะคะ มีนักวิจัยจากทั่วโลกนะคะ ได้พยายามหาคำตอบในตรงนี้ค่ะ แล้วก็มีการสัมภาษณ์นะคะ ของประชากรค่ะ จากทั้งหมด 145 ประเทศทั่วโลกเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ทั้งหมด 109 ประเทศที่กำลังพัฒนาเช่นกันนะคะว่าในช่วงวัยที่แตกต่างกันค่ะ มีระดับความสุขในชีวิตที่แตกต่างกันไหมนะคะ โดยผลสำรวจก็ได้เปิดเผยว่าช่วงวัยที่มีความสุขมากที่สุดค่ะ ก็จะเป็นช่วงที่ก่อนทำงานนะคะ แล้วก็ในความระดับความสุขนี้ค่ะ สามารถแสดงออกมาเป็นกราฟเป็นรูปตัว U shape ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โดยช่วงวัยก่อนทำงานค่ะ ก็คือจะเป็นช่วงที่อายุ 18 นะคะ จะเป็นช่วงที่มีความสุขมากที่สุดนะคะ จากนั้นก็จะค่อยๆลดลงมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงในช่วงวัยกลางคน หรือว่าในช่วงอายุประมาณ 47 48 49 ค่ะ แล้วก็จากนั้นความสุขก็จะค่อยๆขึ้นไปอีกทีหนึ่งนะคะ จนถึงอายุที่ 70 นะคะ โดยจากผลงานวิจัยตรงนี้ค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าในระดับช่วงอายุที่คนเรามีความสุขน้อยที่สุดนะคะ ก็เป็นช่วงวัยกลางคน 46 47 48 49 ก็ด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่เป็นวัยที่จะต้องรับภาระไม่ว่าจะต้องเลี้ยงดูพ่อแม่แล้วก็ลูกด้วยเช่นกันนะคะ จึงเป็นวัยที่จะมีความสุขน้อยที่สุดค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในประเทศอังกฤษก็ได้มีการวิจัยนะคะ จากประชากรทั้งหมด 300,000 คนนะคะ แล้วก็จากผลการวิจัยค่ะ ก็ได้เปิดเผยว่าประชากรอังกฤษค่ะ ในช่วงวัยที่มีความสุขมากที่สุดนะคะ ก็คือจะเป็นวัยหลังเกษียณ ก็คือในช่วงอายุ 65 ถึง 79 ปีนะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในช่วงวัยที่มีความสุขน้อยที่สุดนะคะ ก็จะเป็นในช่วงวัยกลางคนค่ะ คือช่วงอายุ 45 ถึง 59 ปีค่ะ ก็จะมีความสอดคล้องกันพอสมควรนะคะ ดังนั้นจึงจะเห็นได้ว่า ในช่วงวัยที่จะมีภาระมากที่สุดค่ะ ก็ในระดับความสุขนะคะ ก็จะค่อนข้างต่ำตามช่วงเวลาสภาพแวดล้อมของในชีวิตของคนเรานะคะ